ที่บริเวณลานอเนกประสงค์มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง ค่ายสรรพสิทธิประสงค์ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี พันเอกพล ป้อมพิทักษ์ เสนาธิการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง เป็นประธานพิธีเปิดโครงการ ราษฎร์ รัฐ ร่วมใจ ช่วยภัยแล้ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีที่ ยี่สิบหก พร้อมจิตอาสาต้านภัยแล้ง ประสบภัยแล้ง ปล่อยขบวนรถน้ำ เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้งในพื้นที่ห่างไกล และทุรกันดาร พร้อมกำลังพล สองร้อยสิบสอง นาย ยานพาหนะ ยี่สิบห้า คัน โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์ จัดชุดยุทธภัณฑ์ เวชภัณฑ์ ด้านการแพทย์ และพยาบาลช่วยเหลือประชาชน โดยกองทัพบกร่วมกับภาคี สี่ หน่วยงาน ได้แก่บริษัทการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยจำกัดมหาชน กรมทรัพยากรน้ำบาดาล การประปาส่วนภูมิภาค และการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนื่องจากสถานการณ์ภัยแล้งเริ่มรุนแรงในหลายพื้นที่ ประชาชนเริ่มขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค ทำให้หลายหน่วยงานได้หามาตรการช่วยเหลือผู้ประสบภัยเป็นการเบื้องต้น เพื่อบรรเทาปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค และน้ำเพื่อการเกษตรให้กับประชาชนในหมู่บ้านที่ประสบภัยแล้ง ตามพื้นที่ต่างๆ ทั้ง ยี่สิบห้า อำเภอ ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง ช่วยภัยแล้ง ได้จัดรถบรรทุกน้ำอุปโภคบริโภค ไปแจกจ่ายให้กับประชาชนในพื้นที่ชุมชนเกตแก้ว อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี จำนวน สี่หมื่น ลิตร เพื่อเป็นการบรรเทาทุกข์ให้กับประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบ พร้อมช่วยเหลือ และบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยแล้ง ในเขตพื้นที่ต่างๆ ทั้ง ยี่สิบห้า อำเภอ
ขอบคุณหลายๆครับ
ช่วงไหนที่น้ำชั้นใต้ดินมันแห้งที่สุดครับพี่เดือนไหนครับ มีนาหรือเมษา
มีเดือนหน้ามีมีนาเมษาครับ
อืม